เดาไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าพูดลำบาก ซื้อที่ไหนครับพี่เตียง
ซื้อนานแล้วเตียงเพื่อสุขภาพผมซื้อพร้อมฟูกอะ
แล้วเราพอจะถามข้อมูลเขาได้ไหมครับ ว่าโครงสร้างอ่ะมันทำจากไม้อะไรเพราะว่าเนี้ยมันคือการเดาว่ามันสุ่มเสี่ยงก็เหมือนที่ผมพี่ครับ
เป็นไม้อะไรใช่ไหม
คือลักษณะของหูเตียงเนี่ยที่เข้าตรงเนี้ยเข้ามุมอ่ะคือแค่ขันน็อตประคองให้มันอยู่ในเหลี่ยมของมัน
มันไม่ได้รับน้ำหนัก
ใช่ มันไม่ได้รับน้ำหนัก ตอนนี้เราอะต้องการรับน้ำหนักคือเราก็จะวางโครงคานสามถึงสี่จุดอ่ะหนึ่งสองสามแต่ว่าเราก็จะมีวิ่งรอบเพื่อรับไม้ทับอีกทีหนึ่งจะเป็นระแนงหรือว่าจะเป็นไม้อัดแผ่นหนึ่งเลยวางปุ๊บจบ แล้วก็ทับด้วยตัวนี้ ตอนนี้หาคำตอบให้ได้ก่อนว่าข้างในคืออะไร <laughs> คือถ้าเป็น เอ็ม ดี เอฟ อ่ะ แต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะเป็น เอ็ม ดี เอฟ มันไม่ work มันไม่ work ในที่นี้หมายถึงว่า อันเนี้ยอ่าตัวที่พี่หุ้มอยู่ตรงเนี้ยมันมันใช้ได้ไม่เป็นไรไม่ทำลายสุขภาพอะไรของพี่เลย แต่ถ้าจะมาเสริมขาเสริมคานอะไรอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้